สวัสดีค่ะ พอดีดาวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องที่ติด Covid-19 นะคะ พอดีเราเป็นได้แล้วก็หายได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ความต้านทานของแต่ละคน แล้วก็อาการของแต่ละคนที่เป็น แต่พอดีดาวน่ะเป็นมาได้เอ่อวันนี้ครบ ยี่สิบสี่ วันแล้วค่ะ แต่ดาวเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมเอ่อมีนาเนาะ แล้วก็วันนี้วันที่ แปด เมษาแล้วแหละ แล้วก็อาการก็ดีขึ้นเยอะ แต่ก็ยังเจ็บคอนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ไปตรวจว่าเราหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ดาวก็ยังไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่ากลัวคนอื่นติด หรือว่ามันเชื้อโรคมันยังอยู่กับเราอยู่เนาะ อีกอย่างหนึ่งดาวก็อยากจะเล่าว่าตอนที่ดาวติดนะ มันมีอาการไข้สั่นสั่นมาก คือหนาวสุดๆนะ แล้วเราก็กินพาราทุกสี่ชั่วโมงที่ตามที่เขาได้บอกมาก่อน เราก็ทำอย่างนั้นก่อนเนาะ ก่อนโทรไปหาหมอ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเราติดหรือไม่ติด แล้วทีนี้พอพอได้วันที่สาม ที่สาม ที่สี่เนี่ย ร่างกายของเรามันจะปวด ปวดแบบปวดมาก ปวดจนบอกไม่ถูกนะ เพราะว่ามันจะปวดร้าวไปทั้งตัวเนาะ ก็เลยมาคิดว่าถ้าคนมีอายุเนี่ยเขาทำไมเขาถึงตายกัน เพราะว่ามันจะมีอาการแบบเนี้ย แล้วก็หลังจากที่เราปวดเสร็จ มันจะมีอาการอ้วกเวียนหัวเนี่ยแบบ ตื่นตอนเช้านะ คือเวลาเราป่วยนะ เราจะลุกจากที่นอนไม่ได้เลย คือไม่รู้จักวันจากเวลา คือเอ่อรู้สึกว่านอนอยู่ที่เตียงนอนอะได้สิบวัน วันที่สิบ สิบเอ็ด ค่อยแบบลุก มี มีไอ้นั่นก็มี เขาเรียกว่ามีเอ่อ power นะเนาะ ก็มาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะเวียนหัวแล้วก็เหมือนจะเป็นลม เออ เป็น เรียกได้เลยว่า เวียนหัวหน้ามืดนี้สี่วันติดกันทั้งอ้วกทั้งหน้ามืดเนี่ย คือเวลาเราอาบน้ำน่ะมันจะวุบมาเลยแบบมืด ถ้าเราไม่มีสตินะ เราจะล้มอาจจะตายในห้องน้ำก็ได้เนาะ ดาวก็ไม่รู้ แต่เนี่ยดาวจะมาเล่าว่าถ้าใครติดให้ระวังมากๆ คือหนึ่งในห้องน้ำ สองคือพยายาม เอ่อ เหมือนเหมือนแฟนดาวเขาทำข้าวต้มอะไรไม่เป็นเนาะ ดาวก็จะไม่ได้กินข้าวมา สองวีคนะ ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ คือกินแต่เอ่อโปรตีนบาร์ แล้วก็เป็น ส้ม แต่ดาวแนะนำนะ เหมือนกับติดเอาไว้เลยค่ะ พวกโจ๊กเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอก แล้วก็บางทีบางคนก็อยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยดาวให้ตุนไอ้ไอ้ โจ๊กหรือว่าข้าวต้มอะไรเงี้ย คือใส่น้ำร้อน เราอาจจะมีแรงเดินมาในครัว แต่พอดีดาว อันนี้ที่ดาวเป็นคือดาวเป็นหนักมาก คือ เขาเรียกว่านอน ในห้องแบบสองอาทิตย์นะ คือไม่ได้ออกมา living room เลย แล้ววันที่ดาวโพสต์นะเป็นวันที่สิบสี่นั่นน่ะ วันที่ดาวมีแรง เหมือนกับมันมี กำลังหน่อยอะไรเงี้ย ก็ วันนั้นน่ะ ดาวก็เลยโพสต์เนาะ แต่แต่วันนั้นน่ะดีขึ้นเยอะ แต่หลังจากนั้นดาวก็ยังเวียนหัวตอนเช้ายังอ้วกอยู่ แล้วน้ำหนักนะ ลดตั้งสี่กิโลภายในสองวีคเพราะว่าดาวไม่ได้กินอะไรเลยเนาะดาวก็จะมาเล่าคร่าวๆแล้วก็เออไอแฟนดาวเขาจะทำเพราะว่าวันก่อนดาวจะเป็นอ่ะดาวซื้อเออส้ม โอ้ยไม่ใช่เออเขาเรียกอะไรเลมอนเออเลมอนไว้น่ะมันมันมีไม่เยอะแล้วก็ดาวก็ไม่มีขิงสดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดแบบกระทันหันอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เออไอไอเลมอนที่ที่อยู่นะเขาจะหั่นหั่นแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปให้ดาวแค่นั้นเนาะดาวก็จะกินแค่พาราแล้วประมาณวันที่ห้าที่หกเนี่ย มันจะมีอาการเหมือนเราหายใจไม่สะดวกเหมือนมันหายใจฝืด วันนั้นอะที่ดาวกลัวที่สุดกลัวมันลงปอดหรือว่ากลัวเราหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยดาวก็ให้แฟนอะโทรไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ไปอธิบายว่าเราเป็นอาการอย่างนี้อย่างนี้เขาก็แนะนำมาว่าถ้างั้นก็อยู่บ้านห้ามไปโรงพยาบาลห้าม ไป หาหมออะไรเงี้ย ก็เลยบอกโอเคถ้างั้นก็ แนะนำให้ฉันหน่อยว่าต้องทำอะไรบ้างเขาก็ให้กินพาราเหมือนเดิมแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่นๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยดื่มน้ำเยอะๆดาวก็ทำตามที่หมอบอกเนาะแต่เขาก็ได้บอกอยู่ว่า ถ้าเราหายใจไม่สะดวกหายใจฝืดแบบ ไม่ไหวแล้วนะค่อยโทรไปเก้าเก้าเก้าให้รถนะมารับไปโรงพยาบาลแต่เราก็พยายามแบบพอวันที่สองนะแล้วดาวก็ดีขึ้นเหมือนกับตอนคืนน่ะถ้าเราหายใจไม่ไม่ออกไม่ติดอย่างเงี้ยให้เราลุกนั่งลุกนั่ง แบบ ก็เหมือนนั่งสมาธิไปเลยนะเพราะว่าดาวก็เรียนวิปัสสนามาเนาะดาวก็พยายามทำสมาธิฟังธรรมทุกวัน เออคือเปิดไว้เลยเปิดธรรมะนี่ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็เนี่ยวันไหนที่หายใจไม่สะดวกมันมีสองวันวันที่ห้าที่หก นั่นน่ะเป็นวันที่ ทรมานมากจนคิดว่าตัวเองไม่รอดแน่ๆเนาะแต่ดาวก็ผ่านมาได้ดาวก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วงคือ เอ่อกำลังใจเยอะมากตอนโพสต์นะไม่คิดว่าคนแบบจะให้กำลังใจแล้วเราก็มีแรงนะตอนนี้ก็กินข้าวได้เยอะได้เยอะมากแล้วแต่ดาวยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าดาวนะหายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะว่ามันยังมีอะไรติดในคออยู่เพราะเราก็ไม่ได้ไปตรวจว่าเรา ไวรัสนะมันยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่ดาวก็พยายามห่างกับแฟนเราแยกกันนอนนะคะกับแฟนนี้จะแยกกันนอนตั้งแต่วันที่มันเริ่มเป็นสมมติดาวเป็นวันอังคารวันพุธแกถึงได้ย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วก็ แกก็เวลาแกเอาอะไรให้นะแกจะล้างมือตลอดคือพยายามไม่ให้ใกล้เราแล้วก็จะล้างมือทุกอย่างเลยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ง่ายเพราะว่าดาวอยู่แต่ห้องนอนสองวีคนะแต่พอหลังจากนั้นดาวมานั่ง living room ได้แกก็ต้องระวังมากกว่าเก่าเพราะว่า ดาวอาจจะเดินไปครัวทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเป็นคนอยู่อยู่ไม่เป็นอยู่แล้วคือถ้ามีกำลังหน่อยก็จะทำงานอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็แต่ทุกวันนี้ยี่สิบสี่วันแล้วเขายังไม่ให้ทำกับข้าวเลยยังไม่ให้ทำอะไรเลย แต่แต่เราทำกินเองเราแต่เขาจะไม่กินของที่เราทำเพราะเขากลัวติดเนาะแต่ดาวก็ขอฝากทุกคนเนาะดูแลตัวเองดีๆนะคะถ้าเป็นน่ะมีอะไรก็ถามดาวได้ดาวก็ คือก็โชคดีนะที่ที่หายแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล แต่ก็ ก็ไม่อยากให้ใครเป็นเนาะมันมันทรมานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นได้ก็หายได้เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วก็ดาวก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นห่วงมาแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนรู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ดาวนะไม่ได้ไม่ได้กินยาอย่างอื่นเลยนะกินพาราอย่างเดียวคือตอนนั้นหมอบอกเราก็ไม่ค่อยกล้ากินอย่างอื่นเนาะดาวก็กินแค่พาราเซตามอลกับดื่มน้ำอุ่นน้ำมะนาวที่แฟนทำให้ เออก็ มีแค่นี้แหละค่ะแต่แต่มัน ให้ระวังถ้าใครติดใครเป็นถ้าเป็นหนักๆน่ะให้ระวังตอนเข้าห้องน้ำหน้ามันจะมืดเวลาเราเข้าห้องน้ำน่ะเราจะอ้วกทั้งอ้วกทั้งแบบเออเลยแหละถ้าพูดนะ มันจะเป็นอาการแบบบอกไม่ถูกนะอ้วกน้ำเหลืองนี่ออกมาเต็มเลยแหละแล้วก็หน้ามืดเวลาอาบน้ำยืนบางทีแปรงฟันอ้าววึบมาอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีสตินะเราอาจจะล้มหรือว่าเนาะหัวนอกพื้นเราก็ไม่รู้เนาะยังไงก็ฝาก จุดนี้ไว้แล้วกันเนาะให้ระวังกันนะคะโอเคค่ะจากเอ่ออังกฤษนะคะจาก London ยังไงก็ ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ stay safe นะคะ stay at home เพราะว่าเราไม่รู้ว่าออกข้างนอกจะเป็นยังไงและดาวก็เห็นคนเขาเดินออกกำลังกายคือแบบ เดินทั้งครอบครัววิ่งกันเดินอะไรเงี้ยเหมือนรีแลกซ์มากดาวก็ อยากให้ทุกคนเนาะดูแลตัวเองดีๆเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอันตรายเนาะคือถ้าติด ถ้าเรารอดเราโชคดีแต่ถ้าเรา ความต้านทานไม่ดีเราอาจจะตายก็ได้เนาะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ